ครับ สวัสดีครับผม เสน่ห์มาแล้ว มาพบมาพ้อเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆคือเก่า นำสิ่งดีๆมีสาระและมีประโยชน์มาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง มื้อนี้สิหายาสมุนไพรดีๆมาเสนอ ให้น้อง Nan Ubon มาเสนอสู่พี่สู่น้องเบิ่ง เอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเอามาพี่น้องให้น้องได้เห็นเพื่อพี่เพื่อน้องสิได้ฮู้จัก ว่าสมุนไพรตัวนี้มันมีประโยชน์หยังแก้หยังได้เนาะพี่น้องเนาะผมได้มาเบี้ยหนึงเมื่อวานนี่ไปตัดสมุนไพรมา ก็เลยเอามาปลูกไว้เว้าแล้วก็ไปพี่น้องไปเบิ่งใบมันว่ามันเป็นได้ พี่น้อง ผมเว้าแล้วก็เดินทางพี่น้อง ไปเบิ่งสมุนไพรที่ผมเอามาปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นแนวใดต้นมันเป็นแนวใดใบมันเป็นแนวใด มันมีประโยชน์อย่างแน่เนาะพี่น้องเนาะ เอาแล้วก็มาพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องนี่ ครับผม นี่คือใบของสมุนไพรที่ว่าพี่น้องที่เสน่ห์มาแล้วเอามาปลูกไว้เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปเพื่อบ่ให้มันสูญพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือใบรางแดงเด้อพี่น้องเด้อ หรือหลายจังหวัดเอื้อนเนี่ยใดก็คอมเมนต์มาบอกกันพี่น้อง หรือหลายจังหวัดเอื้อนเครือเขาแกบมันมีประโยชน์หยังสู้กำลังได้บ่เฮ็ดหยังได้บ่ เพิ่นสามารถซอยสู้กำลังท่านชายได้พี่น้องเด้อ เครือเขาแกบนี้ หรือรางแดงนี้ ซอยสู้กำลังท่านชายได้สุดจริงพี่น้อง ท่านชายตามหากันนักกันหนาพี่น้องเพื่อสิเอามาต้มอยู่ต้มกินเพื่อสิซอยสู้กำลังเพื่อสิซอยเสริมสร้างอารมณ์ทางเพศซอยเสริมสร้างน้ำอสุจิให้มันดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะว่าแล้วก็ผมการที่พาไปเบิ่งท่อนมันนะพี่น้องเบิ่งใบมันแล้วไปเบิ่งท่อนที่ผมตัดไว้เมื่อวานนี่พี่น้อง ครับผมนี่คือ ต้นรางแดง ที่เสน่ห์มาแล้วตัดเมื่อวานนี้ ก็เลยที่ท้ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งให้น้องแนนเอาไป ขยายผลเอาไปให้ เอฟ ซี เบิ่งเพื่อท่านสิได้เห็นเพื่อท่านสิได้ฮู้จัก แต่ตัวนี้มันสิบ่ค่อยแดงแหละพี่น้องเพราะหยัง เพิ่นตัดมาสองปีพี่น้องกาบมาเลยดำนะพี่น้องเด้อถ้ามันยังบ่ตาย มันสิออกแดงๆแบบนี้พี่น้องแดงกว่านี้แดงแจ๊ดเลยพี่น้องอันนี้มันตายเลยพี่น้อง มันเลยแดงบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อนี่เขาเอิ้นรางแดง หรือเครือเขาแกบพี่น้องเพิ่นสามารถซอยอย่างได้เฮ็ดอย่างได้เนาะพี่น้องเนาะ เครือเขาแกบนี้เพิ่นสามารถซอยชูกำลังท่านหญิงท่านชายได้อย่างดีพี่น้องต้มกินแก้อ่อนเปลี้ยเพลียแรงซอยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศซอยเสริมสร้าง น้ำอสุจิ บ่ให้มันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงให้น้องชายกลับคืนมาทำงานได้ดังเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ไผเห็นไผฮู้จักแล้วก็ให้หาต้มอยู่ต้มกินแล้วเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อท่านสิได้ร่างกายสิบ่ได้อ่อนเปลี้ยเพลียแรงสังเกตเบิ่งตัวนี้มันสีขาวเด้อพี่น้องเด้อถ้าเฮาตัดใหม่ๆมันสีขาวน้ำมันสิไหล แต่นี่มันตายเลยพี่น้องมันเลยเป็นเป็นไม้หมาดเนาะพี่น้องเนาะมันเลยอันบ่ ขาวพี่น้องเอ้ย สังเกตแต่เครืออ่อนๆของเพิ่นมันสีสีเขียวเด้อพี่น้องเด้อแต่แก่จัดแล้วมันจะออกสีแดงพี่น้อง นี่เขาเอิ้นรางแดง หรือต้นเครือเขาแกบซอยสู้กำลังแก้อ่อนเปลี้ยเพลียแรงได้อย่างดีพี่น้อง ข้างหน้าเพิ่นก็เกี่ยวข้าวพี่น้องทางหน้าเดี๋ยวผมจะเล่าสู่ฟังซะก่อนแล้วจึงพาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเนาะเพิ่นสามารถซอยบำรุงร่างกายแก้อ่อนเปลี้ยเพลียแรงแก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย ซอยขับปัสสาวะแก้กระสายเส้น
สามกิโล
แก้กระสายเส้น พี่น้องเอ๋ยแก้ ปวดเมื่อยเอามาดองเหล้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อหรือท่านเสียไปเข้ากับยาตัวอื่นก็ได้พี่น้องเส้นโดบลุล่มมากระทืบลง
มึงว่านกามึงว่ะ
พี่น้องเอ๋ย กำลังเสือโค้งมันนะจะดียิ่งยิ่งขึ้นพี่น้องสามารถซอยแก้เส้นเอ็นพิการเส้นตึงเอ็นตึงพี่น้องเอ๋ยต้มอยู่ต้มกินจะทำให้เส้นเอ็นย่อนยานเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับผมเครือเขาแกบหรือรางแดงซอยสู้กำลังท่านชายได้อย่างดีพี่น้อง ครับผมมาถ่ายทำอยู่ใกล้ๆเพิ่นเกี่ยวข้าวพี่น้องไอเสียงแทรกก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวนำพร้อมพี่น้อง ถึกจังหวะพอดีพี่น้องลีกเสียงเพลงอยู่แต่ในบ้าน มาถ่ายทำทางนอกพอดีเห็นเพิ่นเกี่ยวข้าวพี่น้องเลย ก็เลยถ่ายบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเมืองจักหน่อย เกี่ยวสามคนบ่ครับเนี่ย
เกี่ยวสามคนมาเด้อ จะมักคนเกี่ยวข้าว
เกี่ยวสามคนเพิ่นว่าสุดยอดเลยพี่น้องเออ
รับสมัครคนเกี่ยวข้าว
เออได้การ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 เอากินสมุนไพรแล้วก็หาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซอยกันพี่น้อง
กินแล้วเมื่อวาน
หาต้มอยู่ต้มกิน โอ้ยเอฟแบ่งให้ เอฟ ซี เพิ่นต้มกินกำหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเมื่อวานนี่
ได้อยู่ได้
แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย
ต้มไว้อยู่ยังพนักงานมาเลย
อืม ใครก็เฮาบ่กินเนาะพี่น้องเนาะ กินไปสู้ไปกำลังพอบ่ให้มันอ่อนเพลียบันไดพี่น้อง ของนาเพิ่นต้มกินแล้วเมื่อวานนี่น้ำเหลืองไอ้ห้อยเพิ่นเอาไปตาแซ่บเพิ่นเพิ่นเว้า
เซฟแล้วนี่หอมแล้ว
หอมเพิ่นว่าเพิ่นต้มกินเมื่อวานนี่แบ่งให้เพิ่นเพิ่นไปต้มอยู่ต้มกินสุดยอดเลย
ต้มสามขีด แล้วต้มอีก
ผมมาทางนี้คือจังยาเสน่ห์มาแล้วผ้าตากแห้งไว้เมื่อวานนี่พี่น้อง เพื่อจะได้เอาไปต้มอยู่ต้มกิน หรือจะให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นเอาไปเข้ากับยาที่ที่ผมบอกเมื่อกี้นี่เด้อ มากระทืบโล่งกำลังเสือโคร่งกาวเครือแดงมวยเลือด ทาวันเปียง รางแดง จะซอยสู้กำลังดียิ่งยิ่งขึ้นพี่น้องแก้อ่อนเปลี้ยเพลียแรงแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายได้ดีเด้อพี่น้องเด้อซอยสู้กำลังท่านชายได้อย่างดีเอาคลิปนี้ก็ให้น้องแนนฝากพี่ฝากน้อง เพื่อสิได้เอาไปต้มอยู่ต้มกินให้ เอฟ ซี น้องแนนเห็นแล้วก็ต้มอยู่ต้มกินแล้วเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเถารางแดงเพื่อท่านสิได้ บ่อ่อนเปลี้ยเพลียแรงพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็ขอจบครับผมก่อนกินก่อนใส่ก็ให้ศึกษาดีๆเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่ได้ แพ้ยาสมุนไพรเพราะบางคนแพ้สมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็บ่แพ้เอากินแล้วก็คอยท่านอยู่ดีมีแห้งให้หายเจ็บหายไข้เร็วๆเด้อพี่น้องเด้อ